อ่านี่ทำแบบครูจิตทำแบบครูจิต
มาลำนี่ เอาลำถ้าคิดลำ เดินเดิน เดิน
ลอยโอ้โหโอ้โห ลอยกระทงกันแล้ว เออเก่งมากบัวเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอาจีบ
ลำเลยเออเก่งมากน้องวิวเก่งมากค่ะ เออพร้อมเร็วพร้อมลำเร็วเออลำด้วยลำด้วย
มาแล้ว
โอ้โห เก่งมากค่ะลำเออพร้อมเก่งมาก บัวลำลูกบัว
ลำลำลำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ให้ใส่ชุดไปลำนะลำ
พรุ่งนี้ใส่ชุดสวยมาด้วยนะ
เอามาลำเร็วนี่เข้าทิพย์มานี่ไม่ต้องไปดูจอ
มันต้องดูจอหรอกลูกเราเปิดเพลงเฉยๆ
โอ้ยเข้ากล้องหล่อมากเลย
เก่งมากเลย
ที่ไปลำให้เธอเนี่ย อ้าวยอ สีนี้ไปวางให้ตรงสีกันนะคะ จะจับ อะไรนะ เธอ เธอเธอ ตัวเองไม่ค่อยมั่นใจเนี่ย
เออ
ดูเหมือนเก่ง
ต้องตอบมั่นใจลูก
อ้าวไป
มามันเอาวางไว้ที่สีที่ตรงกันเลยลูก
ตรงที่มือตรงที่มือ
ที่มือเป็นสีอะไร
no
ใช่แล้วครับ
เออต้องให้เพื่อนบอกอ่ะตบมือให้มันหน่อย
อืม ตบมือหน่อย
เดี๋ยวตอนตอนงาน
สะบัดพัดมาไวๆ ไม่ เย้ ลมเอ่ยจะพัดอะไร ลมเอ่ย อ่ะเด็กๆนั่งเก้าอี้ค่ะออตตี้นั่งเก้าอี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เด็กๆทำมือแบบนี้ butterfly บินต่ำบินสูง บินต่ำบินสูงบินต่ำบินสูง สูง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 ตกไป ผีเสื้อตายเลย อุ้ยผีเสื้อติดมือเราขนาดออก one two three four five six seven eight nine ten เด็กๆนับด้วย one two three four five six seven eight nine ten เก่งมากเอาเก่งมากตบมือตัวเองสิเก่งมา
ตบเย
ก
้
เก่งมาก